ส่องกระเป๋าณิชา ณัฏฐณิชา วันนี้ไปดูกันว่าคุณณิชาใช้กระเป๋าอะไรกันบ้างแล้วรายละเอียดเป็นยังไงบอกเลยว่าสวยปังตาแตกทุกใบค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะและนี่คือช่อง Catzilla Most ค่ะ แน่นอนว่าวันจันทร์แบบนี้เนี่ยโมสพาทุกคนมาส่องกระเป๋าดาราอีกเช่นเคย และวันนี้ค่ะถึงคิวของคุณน้องณิชา ณัฏฐณิชานะคะสาวนางเอกสุดสวยสุดน่ารักของเรานะคะวันนี้ก็เลยจะพาไปดูใครที่แบบว่ามีลุคหวานๆแต่งตัวแบบที่ไม่เปรี้ยวไม่จัดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยโมสว่าดูลุคของน้องเขาได้แล้วเอาไป adapt ใช้ได้เลยนะแต่เราไปเริ่มกันที่ใบแรกกันเลยดีกว่าว่ามาจากแบรนด์อะไรแล้วก็รายละเอียดราคาเท่าไหร่ค่ะ สำหรับใบแรกนี้นะคะมาจากแบรนด์ Valentino นะคะกับใบนี้เลย Small One Stud Handbag in Nappa Leather นะคะใบนี้เนี่ยจะเป็นกระเป๋าที่ดูปุ๊บก็รู้เลยว่ามาจากแบรนด์ Valentino ค่ะเพราะว่าตัวกระเป๋าเนี่ยมี signature ก็คือตัวหมุดสี่เหลี่ยมๆเนี่ยอยู่ตรงกลางกระเป๋าเลยวิธีการใช้งานของใบนี้นะคะจะใช้งานได้ทั้งแบบที่ถือเป็น Top Handle Cross Body หรืออยากสะพายเป็น Shoulder Bag ก็สามารถทำได้เลยเพราะว่าตัวสายเนี่ยมันสามารถปรับขนาดได้วิธีการเปิดปิดของกระเป๋าใบนี้ค่ะจะเป็นการเปิดปิดแบบแม่เหล็กนะคะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีตัวหมุดที่คอยปกป้องป้องกันกระเป๋าให้ไม่เกิดรอยด้วยทำให้เวลาที่ใช้งานเนี่ยเราเอาไปวางในพื้นผิวแบบไหนกระเป๋าของเราก็ยังสวยยังใหม่อยู่เสมอเลยวัสดุของกระเป๋าใบนี้นะคะเป็นหนัง Nappa นะคะแล้วด้านในเนี่ยก็เป็นหนัง Nappa ที่บุเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันเปิดเข้าไปด้านในค่ะก็จะมีช่องใหญ่ๆโล่งๆนะคะแล้วนอกจากนั้นก็จะมีตัว zipper pocket ไซส์ของกระเป๋าใบนี้ค่ะจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่คูณสิบแปดคูณสิบเซนติเมตรนะคะใบนี้ค่ะ Made in Italy นะคะราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อย ดอลลาร์ค่ะแน่นอนว่าเดี๋ยวโมสจะแปลงค่าเงินเป็นเงินไทยให้เผื่อว่าใครที่อยากจะได้ก็จะได้แบบเออดูราคาประมาณประมาณเอาไว้ได้หรือใครที่จะไปเมืองนอกก็สามารถลดราคา tax free นะคะตามประเทศที่คุณกำลังไปได้เลยใบนี้เนี่ยน้องณิชาเขาเลือกเป็นสีขาวซึ่งชื่อสีของตัวนี้นะคะก็คือสี Ivory นั่นเองนะคะตัวสี Ivory นะคะมันก็จะไม่ได้ขาวแบบขาวจั๊วทุกคนแต่มันจะมีความขาวแบบมุกมุกขาวแบบ off white หน่อยๆขาวนวลๆอะไรเงี้ยใครที่ชอบสีขาวแต่ว่าไม่อยากให้มันขาวขาวใบนี้น่าจะชอบกัน ไปดูกันที่ใบต่อไปกันเลยใบนี้เนี่ยเป็นใบคลาสสิกของสาวหวานทุกคนต้องมีเลยนั่นก็คือกระเป๋าจากแบรนด์ Dior ค่ะ สำหรับใบนี้ค่ะ Lady Dior Medium Bag นะคะใบนี้ค่ะเป็นสีที่ชื่อว่า Horizon Blue นะคะก็คือมีความเป็นสีฟ้าแต่ว่าไม่ได้ฟ้าจ๋าๆออกแนวๆฟ้าคลามๆประมาณนั้นแน่นอนว่าจุดเด่นของกระเป๋าใบนี้นะคะก็คือลายกานาดที่เป็นลายในประวัติศาสตร์ของ Dior ทั่วทั้งใบเลยมาพร้อมกับชามที่ห้อยคำว่า ดี ไอ โอ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเวลาที่เราเดินไปไหนก็จะมีเสียงของความเจ้าหญิงนะคะตามเราไปทุกที่เลยนอกจากนั้นค่ะวิธีการใช้งานของใบนี้ค่ะก็จะใช้งานได้แบบ Top Handle นะคะแล้วก็สามารถ cross body ก็ได้ตัวสายเนี่ยมันก็จะปรับได้อีกคือการใช้เป็น shoulder bag นั่นเองเปิดกระเป๋าเข้าไปแล้วนะคะก็จะเห็นว่ามันเป็นช่องโโล่งๆหนึ่งช่องเลยทำให้สามารถใส่ของได้แบบจุเต็มที่แน่นอน แล้วก็จะมีตัวช่อง flap เอาไว้ด้านในให้นะสำหรับแยกใส่ตัวการ์ดโทรศัพท์หรือของที่อยากจะหยิบแยกกันไว้ก็สามารถใส่ในช่องเล็กๆช่องนี้ได้เลยไซส์ของกระเป๋าใบนี้ค่ะอยู่ที่ ยี่สิบสี่คูณยี่สิบคูณสิบเอ็ดเซนติเมตรสำหรับใบนี้นะคะตัวสายเนี่ยมันสามารถถอดออกได้ค่ะทุกคนทำให้คุณสามารถเปลี่ยนสายได้นะคะให้มันเป็นสายแบบ strap ที่เป็นสายผ้าก็จะให้ลุคที่มัน casual มากยิ่งขึ้น ราคาของกระเป๋าใบนี้ค่ะอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท จริงๆมีให้เลือกหลายสีเลยนะ ไปดูก็ได้ว่าตัวเองแต่งตัวแบบไหนชอบลักษณะการแต่งตัวที่เป็นโทนไหน mood แบบไหนนะคะแล้วก็เลือกสีกระเป๋าให้เข้ากับตัวเอง รับรองได้เลยว่าจะเป็นอีกหนึ่งใบที่คุณได้ถือบ่อยที่สุดแน่นอนเลยสำหรับใบต่อไปค่ะเป็นกระเป๋ามาจากแบรนด์ Saint Laurent ค่ะ Holaaaa! สำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะคือ Saint Laurent นะคะ รุ่น Nikki Baby Chain Bag in Crinkle Vintage Leather ใบนี้ค่ะจะเป็นกระเป๋าที่มาพร้อมกับสายโซ่หรูหราสีทองที่ตัดกับสีดำแล้วจุดเด่นของใบนี้ค่ะก็คือตัวหนังนั่นเองที่เขาเลือกทำตัวหนังให้มันมีความย่นย่นมีความวินเทจนะคะสามารถสะพายได้ทั้งแบบที่เป็น cross body นะคะหรือว่าจะดึงสายคู่กันนะคะแล้วก็ทำมาเป็นแบบสายสะพายที่ใช้สะพายแบบ shoulder bag ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันใบนี้เปิดขึ้นมานะคะจะเห็นว่ามันเป็นวิธีการปิดฝาแบบใช้ magnet หรือว่าตัวแม่เหล็กนะคะด้านหน้าเนี่ยจะมีกระเป๋าใบเล็กๆอีกหนึ่งใบหนึ่งช่องนะคะให้คุณสามารถใส่ของที่เป็นของจำเป็นในแต่ละวันได้และด้านในค่ะก็จะมีช่องใหญ่อีกหนึ่งช่องเอาไว้ใส่สัมภาระของคุณนั่นเองนอกจากนั้นค่ะด้านหลังยังมีช่องกระเป๋าแบนๆเล็กๆเอาไว้ให้สำหรับใส่เอกสารใส่ใบเสร็จหรือว่าใส่ทิปนะคะเวลาคุณไปเที่ยวก็สามารถแยกใส่เอาไว้ในช่องนี้ได้เลยไซส์ของกระเป๋าใบนี้ค่ะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดคูณสิบหกคูณเจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะคะส่วนตัว strap เนี่ย drop แล้วจะได้อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด เซนติเมตรค่ะราคาตอนนี้ค่ะที่เมืองไทยอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน บาทค่ะถ้าอยากได้กระเป๋าเท่ๆเอาไว้สำหรับแบบแต่งตัวใส่ยีนใส่กางเกงแบบ cargo ลุยๆอะไรอย่างเงี้ยโมสว่าใบนี้ตอบโจทย์สุดๆไปเลยแต่ถ้าใครเป็นแฟนของกระเป๋า Saint Laurent นะคะแนะนำว่าเดี๋ยวรออีกใบหนึ่งช่วงท้ายคลิปใบนั้นเนี่ยก็สวยเช่นเดียวกันแต่ก่อนจะไปถึงใบนั้นค่ะน้องณิชาเขาใช้กระเป๋าอีกใบหนึ่งที่มาจากแบรนด์ Miu Miu ไปดูกันว่าเป็นกระเป๋ารุ่นอะไรค่ะ Holaaaa! กับใบนี้เลยกระเป๋า Miu Miu Wonder Matelassé Nappa Leather Mini Hobo Bag ใบนี้เนี่ยจะเห็นว่าดาราหลายๆคนเนี่ยใช้กันเยอะมากเพราะว่าด้วยความที่รูปทรงของเขาเนี่ยมันดูน่ารักสดใสนะคะแล้วก็เห็นปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าเป็นกระเป๋าที่มาจากแบรนด์ Miu Miu นะคะเพราะว่าตัวหนังเนี่ยเขาทำหนังแบบเป็นหนังย่นๆแบบนี้ตีรอยตีเส้นแบบนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของ Miu Miu เลยทีเดียวและนอกจากนั้นเนี่ยใบนี้เนี่ยมันดังเปรี้ยงปร้างขึ้นมาอีกก็เพราะว่ามันเป็นกระเป๋า Hobo Bag ซึ่งปี สอง องพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยกระเป๋า Hobo Bag ยังได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ใบนี้ค่ะเขาไม่ได้มาเพื่อให้ใช้งานแบบกระเป๋าถือเท่านั้น แต่เขายังมาพร้อมกับตัวสาย strap นะคะที่ให้เราสามารถสะพายเป็น shoulder strap ได้ด้วย ตัว shoulder strap เนี่ยก็จะยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรนะคะ ตัวอะไหล่ต่างๆของใบนี้ค่ะ ก็จะเป็นอะไหล่สีทอง และด้านหน้าถ้าทุกคนสังเกตค่ะ ก็จะมีตัว metal lettering นะคะ ก็คือตัวโลโก้ที่เขียนคำว่า Miu Miu เก๋ๆเอาไว้ด้วย วิธีการเปิดปิดของใบนี้ค่ะ จะเป็นการเปิดปิดแบบ zipper นะคะ ด้านในเนี่ยเปิดเข้าไปแล้วก็จะเป็นการบุด้วยผ้า cotton satin ค่ะ ไซส์ของกระเป๋าใบนี้เนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด เซนติเมตรคูณ ยี่สิบ เซนติเมตรคูณ หก เซนติเมตรค่ะ ใบนี้สามารถใส่ของได้เพียงพอต่อหนึ่งวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น card holder เอ่ยโทรศัพท์เอ่ยกระเป๋าเงินใบยาวมสว่าก็ยังใส่ได้นะสำหรับใบนี้ ใครอยากได้กระเป๋าที่มันไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปใช้งานได้ทุกวัน ใบนี้น่าสนใจแล้วก็รูปทรงเนี่ยน่ารักมากๆเลย ราคาของใบนี้ค่ะอยู่ที่ สองพันสามร้อย ดอลลาร์ค่ะ และอย่างที่บอกไปว่าโมสมีกระเป๋าที่น้องณิชาใช้อีกหนึ่งใบที่โมสไปส่องมานะคะ ใบนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าจากแบรนด์ซาลคองอีกเช่นเดียวกัน ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยต้องมีบอกเลยว่าใครชอบกระเป๋า hobo ต้องมีรุ่นนี้แน่นอนก็คือรุ่นนี้เลยค่ะ Holaaaa กระเป๋า Saint Laurent Le Sac Hobo Bag in Smooth Leather นะคะ ซึ่งใบนี้เนี่ยจริงๆเขามีหนังหลายแบบด้วยกัน แต่ใบที่น้องณิชาถือเนี่ยเขาจะเลือกใช้เป็นหนัง Smooth Leather นะคะ คือเป็นหนังเรียบๆให้ความหรูหราดูแล้วมันมีความคลาสสิกค่ะทุกคน รูปทรงของกระเป๋าค่ะอย่างที่บอกไปเลยว่ามันเป็นทรง hobo นะคะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับสาย strap นะคะที่เอาไว้สะพายไหล่ แต่ว่าจุดเด่นก็คือมันเป็นสาย strap สะพายไหล่ที่สามารถปรับระดับได้ อยากให้มันเป็นสายยาวนิดนึง หรือว่าอยากสะพายแบบสั้นๆเหน็บเอาไว้ใต้จักแร้ก็สามารถปรับได้เลย วิธีการเปิดปิดค่ะ ก็จะมีตัว closure metal ที่เขียนตัวสัญลักษณ์โลโก้ วาย เอส แอล เอาไว้ด้านหน้า แล้วก็จะใช้วิธีการเกี่ยวคล้ายๆกับ hook นะคะ เป็นการเปิดปิด ด้านในเปิดเข้าไปจะเจอ หนึ่ง ช่อง compartment ใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มีตัว zip pocket ให้ แล้วไซส์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามคูณสิบหกคูณหกจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ตัวสาย strap เนี่ย drop แล้วจะอยู่ที่ ยี่สิบ เซนติเมตร ใบนี้ made in Italy นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าสีให้เลือกเนี่ยเยอะมาก ลองไปดูได้เลยว่าชอบสีโทนไหน สีอ่อน สีเข้ม สี seasonal นะคะ มีให้เลือกแบบครบเลยทีเดียว ราคาก็ไม่แรงมากด้วยนะ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ เป็นยังไง ใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราเนี่ยเป็นสายหวานๆ แล้วก็บางทีแอบแบบแต่งตัวเท่ๆ แต่งตัว street อย่างหน่อยนะคะ โมสว่าคลิปนี้น่าจะช่วยเอาไป adapt ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวค่ะ แล้วในคลิปหน้าอยากให้โมสไปส่องดาราเซเลบคนไหนทั้งเมืองไทยและต่างประเทศเนี่ย ก็บอกมาได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวโมสจะจัดการส่องให้แบบละเอียดนะ แล้วคุณก็สามารถเอาไป adapt ในการซื้อของแบรนด์เนมของคุณได้เลย ถ้าคุณไม่อยากพลาดในการซื้อของแบรนด์เนมผิดนะคะ บอกเลยว่าคุณต้องกด subscribe กดติดตามช่อง Most นะคะ Catzilla Most Most จะช่วยอัปเดตข่าวสารวงในในวงการแบรนด์เนมให้คุณ ทุกสัปดาห์เลย แล้วถ้าอยากสนับสนุนโมสนะคะ สามารถส่ง Super Thanks นะคะ หรือว่าสามารถส่งดาวให้โมสก็ได้นะ ใครที่ดูผ่านทาง Facebook หรือ YouTube ก็เป็นการช่วยสนับสนุนให้โมสทำคอนเทนต์วงในเจาะลึกแบบนี้มาให้คุณดูในทุกสัปดาห์เช่นเดียวกัน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันได้ทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์ที่ช่อง Catzilla Most นี้เลยค่ะทุกคน บ๊ายบาย